สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นนะฮะ สวัสดีตอนแดดร้อนๆส่องกลางหลัง โอ้ อยู่กับกอเก่งเกิดมาซ่อมนะครับ วันหยุด นู่นครับ เดินในไฟครับ แล้วก็ มีลูกค้ามาทำไดสตาร์ทอีกแล้ว อีซูดีแม็กนะครับ แบตเตอรี่ไฟเต็มเปี่ยม แต่ <laughs> อึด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 แล้วก็เงียบ แอะ หายไป ก็ มาให้ทำไดสตาร์ทครับ แต่ทำแล้วนะทำแล้ว ที่ไม่ได้ถ่ายว่าอะไรไหม แบตเตอรี่จะหมด ทำได้อย่างนี้เลย อันนี้ทำการเปลี่ยนถ่านใหม่นะครับ เปลี่ยนถ่านใหม่นะ แล้วก็ตัวหน้าสัมผัสของทุ่นนะครับ นู่นครับ นู่นครับ อันเนี้ยตัวเนี้ยครับ เนี่ยตัวเนี้ย ไหนวะ เนี่ยหน้านี้นะครับ ขึ้นแท่นกลึงครับ ปาด แล้วก็เปลี่ยนถ่านนะครับ เปลี่ยนถ่านใหม่ ถ่านนี้ก็ไม่ค่อยทนหรอกครับ มันก็ไม่เหมือนของแท้จากโรงงานนะฮะ ผมก็บอกได้เลยนะครับ แต่อันนี้ก็คือชุดนี้เดิมนะครับ เดิมหมดเลยทั้งลูก อันนี้ก็เดิมหมดเลยทั้งลูกครับ เปลี่ยนถ่านใหม่นะครับ เพราะว่าของเดิมเนี่ย หน้าสัมผัสข้างในนะ เนี่ยหน้าสัมผัสข้างในอ่ะ ทุ่นอ่ะ กระจุยกระจายไปแล้วครับ ไฟเลียครับแผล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 บถ่านมันตายนะ เพราะว่ามันหมดแล้ว นี่ครับ เหลืออยู่แค่เนี้ย โอ้ยโอ้ย เนี่ยเหลืออยู่แค่เนี้ย วางงี้ยังง่ายกว่าอีก แล้วก็เปลี่ยนตลับลูกปืนตัวเฟืองสตาร์ทนะครับ 1 ตับ นี่ 1 ลูก 1 ตับ นี่เปลี่ยน ตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่ แล้วก็ถอดทุ่นเอาไปปาด ขึ้นบนเครื่องกลึงนะครับ แท่นกลึงปาดให้เรียบ แล้วก็ประกอบ ใส่ ล้างประกอบใหม่นะครับ ล้างแล้วก็ประกอบใหม่ พอดีจะถ่ายครับ ผมเสียบชาร์จไว้นะ พอเราจะถ่าย อ้าว โอ้ ชาร์จไม่เข้า เนี่ยเพิ่งชาร์จได้ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เอง เนี่ยครับ ข้างในนี่ขึ้นแท่นกลึงปาดนะครับ แล้วก็เปลี่ยน ก็ยังดีตอนนี้ก็ ช่วงนี้เศรษฐกิจมันอย่างเงี้ยครับ ซ่อมได้ก็ซ่อมนะครับนี่ ร่องหน้าสัมผัสของตัวทุ่นก็ยังลึกอยู่นะครับนี่ ขนาดปาดไปประมาณครึ่งมิลนะครับ เนี่ยเปลี่ยนถ่านที่เราซื้อมาใหม่เนี่ยมันจะไม่มีความพอดีเลยนะ ถ่านที่เราซื้อมาใหม่นี้มันจะสูงนะครับนี่ประมาณนี้นะ พอก่อนจะใส่เราต้องปาดก่อนนะครับพยายามอย่าให้ล้นเนี่ย ถ้าเราใส่ไปแล้วแล้วมันล้นขอบเหล็กออกมานะครับมันใช้ไม่ได้ นี่ ก่อนในการชี้ เนี่ยครับถ้าเราใส่ออกมาแล้วใส่แล้วนะแล้วตัวขอบถ่านเนี่ยมันล้นออกมานะครับล้นเลยขอบเหล็กเนี่ย มันใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะไปค้ำไปยันโดนเนี่ยไปโดนพวกเนี้ย มันจะทำให้ช็อตได้นะครับ เนี่ยต้องทำการ ลบหน้าด้านในออกก่อนนะครับ ตัวฝั่งตัวนี้เป็นเนี่ยสายบวกนะครับไฟบวก ต้องเน้นตรงนี้นะครับส่วนด้านที่เป็นลบ มันก็เท่าไหร่แล้วครับไม่เป็นไรครับด้านที่เป็นลบ มันมาเน้นด้านนี้นะครับสองด้าน เนี่ยฝั่งที่เป็นบวกนะครับนี่ฝั่งที่เป็นบวก ตรงนี้ต้องระวังนะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับตอนนี้ ผมลองแล้วเดี๋ยวจะลองให้ดูใหม่นะครับว่ามันจะแรงไหม เมื่อกี้ก็ลองแล้วแล้วก็ถอดมา พอลองเสร็จแล้วก็ถอดมาดูข้างในอีกทีนะครับว่ามันปกติมันกินหน้าสัมผัสเท่ากันไหมครับ โอเคนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ นี่ต่อไฟประกอบแล้วนะครับพร้อมลอง มันจะร่วงหรือมันจะรอด โอ้ จับให้หน่อยเด้ นี่ครับเล่นงี้เลยครับดิบๆโอ้มันแรงโอ้ มันไดสตาร์ทหรือจักรเย็บผ้าวะ พอแล้ว เอาไปใส่ดีกว่า เดี๋ยวใส่ดูก่อนนะครับ หมุนแล้วไม่ร้อนด้วย เพราะว่าผมลองไปหลายทีจนแบตจะหมดแล้วแบตลูกมันเล็กนะครับ เดี๋ยวลองใส่ดูเลย สักครู่ นะครับประกอบเสร็จแล้วฮะเราก็ต้องแต้มทำสีทำ mark ไว้นะครับโอ้ mark เรานี่สุดยอดเลย <laughs> นี่ครับวันที่ เดี๋ยวไปประกอบกัน โอ้ใส่ไปแล้วโอ้มองไม่เห็นอะไรเลย เดี๋ยวเอาลงดีกว่าเนาะพี่น้อง <laughs> พี่ดึงอันนู้นน่ะ ปี๊ด ฮึม มิชลิน ยางมิชลิน อ่ะ เดี๋ยว เรียบร้อยนะครับใส่ขั้วเดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทงาน สตาร์ทสิ ฮึมบึ้ม <laughs> โอ้ มันไวกว่าเดิมอ่ะ ฟิวเลยอ่ะ ดับ เครื่อง สตาร์ทใหม่ โอ้ ฟิว <laughs> ปกติดังคลัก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  เนี่ยแต่นิดเดียวเองครับสตาร์ทติดดีด้วย ถึงได้บอกนะครับบางทีอย่าไปคิดว่าแบตเตอรี่เสื่อมนะฮะ ที่ผมเคยพูดไว้เมื่อหลายๆคลิปนะครับผม ก็ใครยังไม่ได้ถอดไม่เคยถอดใช้มา10 กว่าปีไม่เคยถอดมาเช็คมาล้างมา บำรุงรักษาก็ถอดมาล้างมั่งนะครับไดสตาร์ทน่ะ ไดชาร์จไดสตาร์ทถอดออกมาดูมั่งนะครับถ้าเกิดวันไหนวันดีคืนดีไปจอดแล้ว เงียบบิดสตาร์ทแล้วเงียบหรือว่าเหมือนแบตเตอรี่อ่อนนะฮะทั้งที่แบตเตอรี่ก็ยังเต็มอยู่นะครับก็ถอด วิ่งเข้าร้านนะฮะให้เขาถอดมาล้างนะครับตรวจเช็คสภาพไดสตาร์ทนะครับ ยืดอายุแบตเตอรี่ได้เหมือนกันนะครับมันเป็นการยืดอายุมันเป็นการช่วยแบตเตอรี่ให้ ไม่ทำงานหนักนะฮะถ้าไดสตาร์ทมันร้อนแบตเตอรี่มันก็ร้อนนะครับผม ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะฮะ คลิปดีๆมีประโยชน์เป็นบางวันนะครับ <laughs> ขอบคุณมากๆนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับผมกดไลค์ จะเป็นกรุณามากเลยครับผมขอบคุณทุกท่านนะฮะที่กดให้นะครับผม หวยออกแล้วเดี๋ยวไปทำใจแป๊บหนึ่งนะสวัสดีครับ